อืม ดีบ้าใจ
ขี่ม้าด้วยก็ลงอ่ะ
มาได้ มาได้ดีบ้าได้ มาได้นี่นี่ นี่มา เอาแก
ขึ้นได้ปะมา
มาได้
แม่จับอึ๊บอึ๊บ
อุ๊บอุ๊บ
ไหนแม่จับมือ
อุ๊บ มามนุษย์
เอาเอาขาขึ้นดิ มาอ่ะ
จัด อะไร
ครับโอ้โห
เราไม่วิ่ง อุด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 ไม่วิ่ง อุดอุดไม่วิ่ง
หัวเราะหน่อยสิ
อุดอุดไม่วิ่งตัวตัวไม่มีสองตัวไม่มีสองเลยสองเลย สองเลยสองเลย สองสองเลยจ้ะ สองเลยสองเลย สองเลยสองสองเลย สองเลยนะ เลยเลยนะเลยเลยก็จับ
ไปกลับบ้านละ บ๊ายบายช้าง
บายบาย บายบาย
ไปลง
เลย
ไป
จ้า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 
บ๊ายบายเสือก่อน
บายบาย
มาม้าด้วย
บายบาย
ม้าด้วย
บาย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 
ไป ขึ้นรถกันเถอะ แล้วหมูล่ะลูกหมูบ๊ายบายไหม
บายบาย
ไปเดี๋ยวมาเล่นใหม่นะไป
นี่เหมือนว่าจะ
ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ ทางนี้
มันจะตก